สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ106กูรูทอล์กมาแล้วดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลพร้อมแล้วนะคะวันนี้เราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายกับสุดยอดกูรู คุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกสันหลังนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาล S Spine and Nerve นะคะโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังแห่งแรกของประเทศไทยนะคะนายแพทย์ดิตถพงษ์บุญอำพลค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นกันเยอะในบ้านในเมืองเราหนุ่มสาวก็เป็นอย่างออฟฟิศซินโดรมค่ะพี่หมอ
มาอีกวันหนึ่งที่เข้าเรื่องของเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง ให้รู้ให้มากให้กระจ่าง
อืม
วันนี้เอาให้สุดๆไปเลย
ใช่
เป็นเรื่องที่เจอบ่อยด้วย
ออฟฟิศซินโดรมนี่คือเกี่ยวกับกระดูกใช่ไหมพี่หมอ
ออฟฟิศซินโดรมที่จริงมันไม่เชิงเรื่องกระดูกอย่างเดียว
หรือกล้ามเนื้อ
มันเป็นเรื่องที่กระดูก
เออ ค่ะ
กล้ามเนื้อ เส้นประสาท
โอ้เยอะเลย
เลยครับ ที่จริงมันมีเส้นเอ็นด้วย
โอ้ค่ะ
ที่ทำให้เราเป็น แต่ที่จริงคำว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ
ค่ะ
มันเกิดมานานแล้วตั้งแต่สมัย เราทำงานออฟฟิศแล้วเริ่มมีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
ทำไมคะเกี่ยวอะไรกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะครับพี่หมอ
เมื่อก่อนเวลาทำงานเราใช้จดเอา
อ่ะถูก
ใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็นั่งไม่ค่อยนาน ทำงานไม่นานเลคเชอร์
เลคเชอร์
เสร็จแล้วก็
อืม
ไปนั่งคุยอะไรอย่างนี้ มันมีการเปลี่ยนอิริยาบถค่อนข้างมาก ตอนนั้นโลกมันยังไม่ค่อยมี
ใช่ ใช่ใช่
แต่พอตั้งแต่มีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ย มันทำให้การทำงานเนี่ยหน้านั่งมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
ก็คือว่านั่งต้องยืดตัวไปข้างหน้าเยอะขึ้น แล้วก็เงยหน้าขึ้นเพื่อให้เห็นจอในสมัยก่อนใช่ไหมครับ
นั่งนาน ใช่ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยแล้วนั่งนาน
อืม
นั่งนานกว่าปกติ ก็ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยเกิดขึ้น เมื่อก่อนอาการปวดเมื่อยจากการทำงานเนี่ยเขาเลยเรียกออฟฟิศซินโดรมเพราะเกิดจากคนทำงานออฟฟิศ
<chuckles> อือหือเป็นที่มาของออฟฟิศซินโดรมแล้ว
ครับ ซินโดรม
อาการปวดเนี่ยหลายคนบอกว่าที่หนักๆก็คือปวดตามหลังปวดตามคอ
ปวดหลังปวดคอ เพราะท่านั่งมันผิด
แต่อันนี้ไม่ถึงขั้นกระดูกทับเส้นประสาทอะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับพี่หมอ
มันเป็นชนวนให้ทำให้เกิดโรคกระดูกเสื่อม มันก็เลยว่าคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ย เป็นสะสม
กลายเป็นกระดูกทับเส้นประสาทเหรอ
เป็นกระดูกเสื่อมตามมา เป็นโรคตามมา
งั้นเราก็ต้องตัดไฟแต่ต้นลม
เพราะว่าเวลามันมีการอักเสบปุ๊บ ร่างกายจะแก้โดยการ เอา แคลเซียมมา เอาเนื้อเยื่อ
อืม
เอาพังผืดมาเกาะ เอาแคลเซียมมาเกาะ มันก็ทำให้กระดูกตรงนั้นน่ะ มันมีกระดูกงอก หรือว่ามีพังผืดมากกว่าปกติ
อ๋อ ค่ะ
พอ10 20 ปีให้หลังก็มาเป็นโรคได้
นี่แล้วเราอย่างนี้เราป้องกันกันก่อนได้ไหมฮะหรือว่าเราสังเกตอาการว่าเราเข้าข่ายหรือยัง
ได้ครับ ปัจจุบันก็จะพบว่าลักษณะของสถานที่ทำงานจะเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
เขาจะเห็นว่า หนึ่ง เขาจะทำที่นั่งทำงานออฟฟิศเนี่ยให้สามารถที่ย้ายพื้นที่ได้
อือฮึ ค่ะอะฮะ
จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะใช่ไหม
อือฮึ
เวลามันจะย้ายค่อนข้างยาก
ใช่ PC ยากมาก
PC ตอนหลังก็จะย้ายอีกทีอีกอย่างคือโน้ตบุ๊กก็ได้ครับความนิยมมากขึ้น
ไปนั่งตามร้านกาแฟก็ยังได้
อีกอันหนึ่งก็คือแท็บเล็ต พอเริ่มใช้คราวนี้ก็นั่งตรงไหนก็ได้ละก็ไม่จำเป็นที่ต้องนั่ง
ใช่ อือฮึ
คอกของตัวเอง
ค่ะ
ผมชอบใช้คำว่าคอกนะครับ
ค่ะ
ตอนหลังเห็นว่าออฟฟิศนี่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเรียก agile office ก็คือว่า
อาจารย์ออฟฟิศใช่
ไปนั่งตรงไหนก็ได้เรื่องของคุณชอบวิวไหนแดดบางคนชอบแดดบางคนไม่ชอบแดดคุณไปเรื่องนั่งสว่างไปเรื่องของคุณไปนั่งเลย
ชอบมืดชอบสว่างมั่งไปอืม อือฮึ
อันนั้นก็จะช่วยอันหนึ่ง
ค่ะ
อันต่อมาก็คือโต๊ะทำงานสมมติต้องนั่งคอกจริงๆโต๊ะทำงานก็จะช่วยแล้ว
ค่ะ
ก็คือว่าจะเห็นว่าโต๊ะทำงานที่ดีมันก็จะปรับระดับได้
ต้องโต๊ะแบบไหนคะ ปุ๊กอะพี่หมอคุณผู้ฟังคะปุ๊กชอบโต๊ะของญี่ปุ่นคือโต๊ะญี่ปุ่นเหมือนโต๊ะมันไม่ค่อยสูงอะพี่หมอนึกออกไหมเวลาเราไปนั่งตามร้านกาแฟมันรู้สึกเอ้ยโต๊ะเขานั่ง
มันจะเตี้ยๆนั่งแน่นแต่ที่จริงที่ดีก็คือว่ามันสามารถกดปุ่มขึ้นลงได้
ไม่สูง มีผลไหมคะ
มันจะมีโต๊ะ
<laughs> ตามความสูงของคนนั่ง
ตอนนี้โต๊ะทำงานปัจจุบันถ้าที่ดีจะเห็นว่าเดี๋ยวยืนทำก็ได้เดี๋ยวนั่งทำก็ได้
ทำเมื่อย
ถ้าเมื่อยก็ยืนทำเพราะเขาไม่อยากให้อยู่ท่าใดท่าหนึ่งนานเกิน2ชั่วโมง
เขาดีไซน์มาเพื่อแก้ออฟฟิศซินโดรม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าคุณอยู่ท่าใดท่าหนึ่งนานเกิน2ชั่วโมงเนี่ยมันมีความที่ว่าจะกระตุ้นเซลล์อักเสบเข้ามาได้
อื
พอกระตุ้นเซลล์อักเสบเข้ามาร่างกายก็อาจจะมีการอักเสบ
ม อันนี้โต๊ะ
ที่อันนี้เรื่องโต๊ะ
โอ้โห
ต่อมาก็คือเก้าอี้
เก้าอี้เหรอคะเก้าอี้ต้องยังไงคะ
ก็ทำให้ท่านั่งมันดีขึ้น ก็คือว่าอาจต้องมีที่เท้าแขนมีที่รองหลังเนี้ยอย่างคุณออมาก็ยังใส่ที่รองหลังเลย
วันหนึ่งนั่งหลายชั่วโมง
นะครับนั่งหลายชั่วโมงเพราะว่ามันมีที่รองหลังปุ๊บท่ามันจะถูกต้องได้มากขึ้น
<laughs> ปุ๊กก็ปวดเอวคุณหมอตอนแรกปุ๊กไม่ได้ซื้อนี่มาหรอกค่ะแล้วปุ๊กนั่งนานแล้วปุ๊กปวดปุ๊กเลยต้องซื้อมาช่วย
ไม่ได้จบ ใช่ อีกกรณีหนึ่งไปแอดเก้าอี้แล้วโต๊ะแล้ว
อือหือ
คราวนี้ก็เราไปดูที่ตัวคอมพิวเตอร์เอง
คอมพิวเตอร์เกี่ยวด้วยเหรอคะ
เกี่ยวด้วยครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์หน้าจอมันจะทำให้เราก้มหรือเงยอยู่ที่หน้าจอ
ทำไมคะ อ๋อเราก็ต้องปรับหรือเปล่าครับพี่หมอ
ปรับให้อยู่ในระดับสายตาก็ว่าความสูงของหน้าจออาจจะมีตัวรองเข้าไว้ให้สูงขึ้นหน่อยเราจะได้ไม่ต้องก้มลงดูองศาหน้าจอก็มีผลเพราะเมื่อก่อนคอมพิวเตอร์องศาหน้าจอมันจะมีองศาเดียวใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่มันจะตั้งฉาก
ตั้งฉากอย่างเดียวตอนนี้ก็จะปรับได้อะไรเงี้ยครับ
พี่หมอคะแล้วปุ๊กเห็นนะคะคุณผู้ฟังสังเกตบางคนเนี่ยนั่งทำงานที่โซฟาบ้างบางทีก็เป็นเตียงเป็นแบบมันไม่เหมือนกับโต๊ะทำงานพวกนั้นจะมีผลต่อสุขภาพกระดูกอะไร
ถ้าเขาเปลี่ยนท่าทางไปเรื่อยๆก็จะไม่ค่อยมีผล
อ๋อ
เขาแนะนำมาให้เปลี่ยนท่าทางไปเรื่อยๆครับที่จริงมีอันหนึ่งที่จะได้ผลอีกอันหนึ่งก็คือว่าแรงที่อยู่ในพื้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าพื้นมันแข็งเกินไป
อ๋อ
บางทีมันมีปัญหาแรงเขาเรียกแรงสะท้อนกลับมันเยอะ
อ๋อ จริงเหรอคะ
ครับบางทีอาจจะต้องใส่เขาเรียกแมทบางๆเหมือนในฟิตเนสอะ ที่ให้ช่วย
อ๋อไม่งั้นเราก็ใส่รองเท้าเดินในบ้านอย่างนั้นเหรอคะ
แล้วมันจะปวดมันจะเมื่อย
ได้ไหมพี่หมอถ้าเราใส่รองเท้าเดินในบ้าน
ได้ ก็ได้เหมือนกัน
อืม
รองเท้าจะเป็นตัวรับเรียก arch of foot คือความโค้งของเท้า
ค่ะ โอ้โหถ้าพูดว่าความโค้งของเท้านี่ขออนุญาตนิดหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่หนุ่มสาวออฟฟิศเจอไม่ใช่อาการออฟฟิศซินโดรมนะใส่ส้นสูงนี่ค่ะ
ส้นสูงไม่ใช่ทำงานออฟฟิศ
มัน
หมายถึงว่าสาวอยากสวยอยากสวย
คือมันไม่ได้นั่งในออฟฟิศแต่ว่ามันออกไปอยากสวยแล้วมันออกไปติดต่องานนะคะพี่หมอ
อ่า
รองเท้าส้นสูงมีผลต่อกระดูกไหมเนี่ย
รองเท้าส้นมีผลเยอะมากๆเลยครับกับกระดูกสันหลัง
เอาส้นตึกล่ะ ส้นเตี้ยล่ะ
เอาว่าถ้าไปเท้าจิก ลงไปอย่างเงี้ยแล้ว
2 นิ้ว2 นิ้วอ่ะ
ประมาณนั้นน่ะก็มีผลทั้งนั้น ก็คือว่า ทำไมผู้หญิงถึงชอบอยากใส่รองเท้าส้นสูง
อ้าวขาจะได้เรียวงามไงคะพี่หมอสาวออฟฟิศต้องสวย
ขามันจะได้เรียวยาวขึ้น อีกอันนึงที่ ถ้าคุณดูจะรู้สึกว่าเวลาคุณใส่รองเท้าส้นสูงคุณจะมีทรวดทรงองค์เอวที่ดีขึ้น
อ้าวก็มันก็เพียวขึ้นนะคะพี่หมอ
เพราะว่าหลังมันจะแอนมากขึ้น
มันจำเป็น
เพราะว่าใส่รองเท้าสูงปุ๊บหลังจะแอนมากขึ้นเลยก้นก็จะโค้งมากขึ้น
แต่มันก็เมื่อย แต่มันก็เมื่อยนะ
แต่มันจะแลกมาด้วยความเมื่อย ครับ เราก็ที่จริงมันฝืนธรรมชาติ ถ้าคุณอยากสวยมันก็ต้องแลกกัน
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ แล้วถ้าเราจำเป็นต้องใส่ส้นสูงเพื่อความสวยเพื่อทำงานเนี่ยไม่ควรเกินกี่ชั่วโมงเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีผลต่อกระดูกต่อสรีระเราอะคะพี่หมอ
ส้นสูงจริงๆผมว่า ไม่ใส่เลยดีกว่าไหม <laughs> คำนี้อาจจะลำบากนะผมได้ข่าวมีประเทศหนึ่งยก้เลิกร้านเสริมสวยแล้วผู้หญิงมาประท้วงก็บอกว่าไม่ถ้าหมอบอกว่าไม่ให้ส้นสูงนี่อาจจะยาก
ไม่ได เพื่อ <laughs> จะได้ไม่ต้องไปหาหมอยอมไปหาหมอบ้างก็ได้คือใส่แต่ว่าก็ใส่ลดลง
<laughs> ใส่ให้น้อยใส่ให้น้อยใส่เมื่อจำเป็น
ค่ะ
ตอนหลังออฟฟิศหลังๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้กำหนดว่าต้องใส่ส้นสูงมาทำงานแล้วนะ
ก็บางคนก็อยากสวยอยู่ติดสวยอะพี่หมอ
อันนี้ก็เรื่องของแต่ละคนแต่ว่าไม่ได้เมื่อก่อนมันมีข้อกำหนดว่าคุณมาทำงานออฟฟิศเนี่ยคุณต้องแต่งตัว proper ใส่ส้นสูงมาทำงานเป็นสาวอ่อฟฟิศสมัยก่อนรุ่นผม
ใช
วัยรุ่นอยู่ก็ยังเป็นเห็นอยู่
ใช่ใช่ ใช่
หลังๆพบว่าใส่อะไรมาก็ไม่ได้ค่อยบังคับเท่าไหร่ละ
เดี๋ยวนี้ใส่ผ้าใบก็เยอะนะ
ใส่ผ้าใบมาทำงานก็เยอะเพราะมันดีต่อสุขภาพ มันก็ ที่จริงมันมีผลกับนายจ้างด้วยนะผมต้องบอกก่อนเพราะว่า
มีผลกับนายจ้างด้วยเหรอครับเพราะอะไรครับพี่หมอ
พอถ้าเขาสุขภาพดีเขาก็ไม่ต้องไปหาหมอบ่อยค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของพนักงานก็ลดลง
ค่ะ อ๋อ เราก็ไม่ต้องเสียค่าเบี้ยประกันสุขภาพ
ใช่
ให้
ใช่
พี่หมอคะและอย่างนอกเหนือจากรองเท้าที่มีผลต่อสุขภาพร่างกายหนุ่มสาวคนทำงานแล้วเนี่ยยังมีอะไรนอกเหนือจากโอเคการนั่งโต๊ะทำงานโต๊ะเก้าอี้แล้วที่มันเป็นอันตรายโดยที่แบบโอ้โหพวกเราคิดไม่ถึงอะมันส่งผลเนี่ยอะไรบ้าง
การแบกของหนักยกของหนัก
อ๋อกระดาษ A4 เป็นริมๆ
รีม กระเป๋าทำงานเจมส์บอนด์สมัยก่อนต้องหิ้วเอกสารมาเยอะแยะ
เออคุณหมอ
ครับเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์ใหญ่ๆหนักๆก็เยอะ
ใช่บุ๊กเห็นเดี๋ยวนี้หนุ่มสาวออฟฟิศเขาชอบหิ้วเป้
สะพายเป้ดี
มีอ๋อดีใช่ไหมสรุปดีใช่ไหมฮะ
ดีครับ ดีดีกับสุขภาพ
อ้าวแล้วเด็กนักเรียนหิ้วเป้ไปโรงเรียนหลังแอ่นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดูก็จัดหนังสือให้เหมาะสมดิ
<chuckles> อ๋อนี่เด็กเรียนเก่านะฮะ
ผมเด็กเรียนเก่าคือถ้าคุณเอาหนังสือทุกเล่มที่มีใช้ในการเรียนใส่ไปเดินทุกวันก็เหนื่อย
ค่ะ เด็กน่าสงสารนะคะกระเป๋าเป้กระติกน้ำแล้วก็กระติกน้ำพวกหนักๆอ่ะพี่หมอเห็นไหมที่มันแพงๆค่ะ ย่ามเยื่อมอะไรโอ้แล้วกระดูกลูกจะเป็นไงคะเนี่ย
ถ้าผมแนะนำสมัยผมเรียน
อ่าฮะ
ผมจะหนังสือหนึ่งชุดไว้ที่โรงเรียน
อ่าฮะ
หนังสือหนึ่งชุดไว้ที่บ้าน
เหมือนกันเลยเหรอคะโอ้โหพี่หมอ <chuckles> อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องขนไปขนกลับ
ก็ง่าย ไม่ต้องขนไปขนกลับง่ายมากกระเป๋าผมไม่มีของใน
คุณหมอครับมันต้องรวยนะคะถึงทำได้นะ <laughs> แต่นี่ก็แล้วแต่คุณบริหารจัดการ
<laughs> จัดการ
อย่าแบกของหนักอย่ายกของหนัก
ใช่แต่เรื่องออฟฟิศซินโดรมเนี่ยที่จริงมันมีเรื่องต่อเนื่องมาอีก
อืม อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้เรื่องออฟฟิศซินโดรมอย่างเดียวแหละ
ค่ะ
มันเข้าสู่ยุคโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ซึ่งคนจะก้มหน้าพิมพ์
โอ้โหพี่หมอ ปวดคอที่สุดในโลกเลย
ใช่ที่ อันนั้นแหละเขาเรียก Tech Neck Syndrome
คืออะไรคะ
พิมพ์ ก็การใช้โทรศัพท์มือถือไม่ถูกต้องนะครับก้มแล้วก็มาใช้พิมพ์นู่นนี่นั่น
แล้วมันจะส่งผลกับ
ส่วนใหญ่ก็ทำให้คือถ้าเป็นออฟฟิศซินโดรมจะเงยหน้าขึ้นถูกไหมเพราะว่าจะเห็นจอแต่ถ้า Tech Neck จะก้มหน้าลง
ใช่ มองคอ อืมใช่ค่ะ
ความแตกต่างของโลกที่จริงแค่นี้แหละ
แล้วมันป้องกันยังไงอะเพราะว่ามือถือยังไงก็ต้องเล่น iPad ก็ต้องใช้
ถ้าให้ถูกต้องเขาบอกว่าต้องยกสูงขึ้นหน่อยแต่ส่วนใหญ่มันเมื่อยแขน
เมื่อยนะคะ
เป็นเรื่องที่ตอบยาก
เอาละครับเป็นหน้าที่ของ Spine and Nerve นะฮะโรงพยาบาลแห่งนี้ต้องไปค้นหานวัตกรรมในการทำให้คนใช้มือถือแบบไม่ต้องก้มคอลง
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาไปเอาคอมพิวเตอร์ที่มาใส่ในแว่น
อ๋อจะได้ไม่ต้องก้ม
ไม่ต้องก้ม แต่มันไปไม่รอดคนใช้รำคาญ
อืม
แต่ที่จริงมันดีนะดีต่อสุขภาพ
อืมเรามีไม้ช่วยถ่ายรูปเนาะมันจะมีไม้ช่วยถือเวลาเราเล่นมือถือไหมเนาะ
ไม้ช่วยถือก็ดี กูดไอเดียวันหลังจะไม้ช่วยถือ
พี่หมอทำเลยพี่หมอ เราไปให้น้องๆพวกวิศวะเขาคิดนะ
ครับ
ฮะแต่ว่าในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมเวลารักษานี่มันรักษาง่ายไหมพี่หมอฉีดยาแล้วหายไหม พวกปวดเปิดอะไรไหม
ผมว่าถ้าเรื่องออฟฟิศซินโดรมในระยะเริ่มต้นเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้พึ่งที่ยาแก้ปวดนะไม่ได้พึ่งที่ยาฉีด
อื ม
ผมว่าคุณต้องเวลาคุณทำงานปุ๊บคุณต้องสร้างกล้ามเนื้อ อย่างที่ผมบอกพอนั่งเสร็จกล้ามเนื้อส่วนกลางมันไม่แข็งแรง
คุณต้องออกกำลังกาย
มัน ต้องออกกำลังกายแต่ส่วนใหญ่เราก็ลืมแต่ตอนนี้ดีขึ้น
อะฮะ
ตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย work life balance ต้องมีนะต้อง ไม่ใช่ว่าทำงานอย่างเดียวแล้วสุขภาพมันแย่ตอนท้าย
ค่ะ
ก็มีผมว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อืม
คนก็ออกกำลังกายมากขึ้น สนใจในสุขภาพตัวเองมากขึ้น
แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนทำงานมาแบบเป็นสิบๆปีอะนะคะเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมันก็อาจจะเข้าข่ายพวกโรคกระดูกสันหลังทับ
เส้นประสาทตอนหลังมันจะเป็นเขาเรียกหมอโล่มตัวกระดูกสันหลังงอก
เส้นประสาท
บ้านเราเรียกกระดูกทับเส้น
อ๋อ
มันต่างกันนะหมอนรองกระดูกทับเส้นกับกระดูกทับเส้นต่างกัน
ต่างกันยังไงครับพี่หมอ
หมอนรองกระดูกทับเส้นก็คือหมอนรองกระดูกมันปิ้นออกมาทับ
อือฮึ
กระดูกทับเส้นก็คือกระดูกมันงอกออกมาทับ
แล้วไหนอันตรายกว่ากันคะ
หมอนรองกระดูกนี่ง่าย จัดการเราออกก็จบหายเลยแต่กระดูกทับเส้นเนี่ยยากมันเกิดจากความเสื่อม
อือฮึ
เราเอาจุดที่กดมันออกได้อาการก็ดีขึ้นได้อยู่แหละแต่ความเสื่อมมันยังมีอยู่
และอาการแค่ไหนเราต้องรีบไปหาหมอตรวจคืออะไรที่เป็นสัญญาณบอกว่าไม่ใช่ออฟฟิศซินโดรมธรรมดาแล้วน้อง
อย่างแรกที่เราต้อง ภาษาอังกฤษเรียก concern ภาษาไทยเรียกเลยนะที่เราต้องกังวล
อื มๆๆ ตระหนักกังวลอืม
ตระหนัก ก็คือว่า เมื่อไหร่ถ้าเผื่อมีปวดร้าวลงขา
ค่ะ
หรือชาลงขา
ค่ะ
อันนี้แสดงว่าเส้นประสาทโดนกดแล้ว
อตร
ต้องหาหมออันตราย
อืม
หรือปวดร้าวจากคอลงไปที่แขน
ค่ะ
หรือชาจากคอลงไปที่แขน
อะฮะ
อันนี้ก็ต้องพบแพทย์แล้ว เพราะว่าอันตรายแล้วต้องหาสาเหตุแล้วจากอะไรกันแน่
ยับ ไม่ใช่ไปกินยาเองไม่ใช่ไปนวดไปอะไรอย่างนั้นไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ไม่ได้แล้ว
ภายนอกไม่อยู่แล้ว
ครับเอาอย่างน้อยเจอสาเหตุก่อนจะรักษาแบบไหนก็ว่ากันอีกที
อืม ค่ะโอ้อันนี้เป็นเคล็ดลับอะนะคะที่ทำให้เราไม่ต้องไปเสี่ยงถึงขั้นเป็นกระดูกสันหลังทับเส้นหรือว่ากระดูก อะไรนะกระดูกที่คุณหมอพูดมันแตกต่าง
กระดูกทับเส้นกับหมอนรองกระดูกทับเส้น
กับ <laughs> ไม่อยากเป็นทั้งคู่นะคะเอาละค่ะนี่เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกสันหลังโดยเฉพาะเลยนะคะสุดยอดกูรูของเรานะคะแล้วคุณหมอยังเป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาล S-Spine and Nerve โรงพยาบาลเฉพาะทางกระดูกสันหลังแห่งแรกของไทยด้วยหวังว่าจะไม่ได้ไปเป็นลูกค้าคุณหมอนะคะ <laughs> กลัวนะคะแต่เราต้องออกกำลังกายไว้แล้วก็กินแคลเซียมผ่านอาหาร
ครับ เราจะเจอกันตรงนี้ดีกว่าเจอกันในโรงพยาบาล
ใช่นะคะเดี๋ยวคราวหน้าพวกจะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องประชาชนเจอแล้วก็มาถามพี่หมออีก
ครับฟังรายการคุณปุ๊กครับแล้วก็ปฏิบัติตามจะได้ไม่ต้องมาเจอผมที่โรงพยาบาล
นะคะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอดิตถพงษ์บุญอำพลมากๆขอบพระคุณมากค่ะพี่หมอคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดี